พี่บีครับเป็นไงครับแชมป์เก่าปีที่แล้วฮะครั้งนี้พกอะไรมาบ้างครับ
เต็มที่แน่นอนค่ะ แต่ขออุบไว้ก่อนค่ะ
บอกนิดนึงสิ
ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวรู้เคล็ดลับกันหมดเลยไม่ได้
กดดันไหมพอบอกว่ามีพี่มาช่าแล้วก็พี่เกดกลับมา
ก็งั้นๆละค่ะ
พี่ลูกเกดครับ ปีที่แล้วพลาดนะฮะ เรามั่นใจว่าเราจะชนะแน่นอน แต่ว่าด้านไม่ชนะขึ้นมา
ค่ะ แล้วไง
ปีนี้แข่งขันอุ้ยพี่อย่าดุผมดิพี่อย่าดุผมดิ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะ ตัดปีกเขานะคะ ตัดเพราะตอนนี้นางบินอยู่ค่ะ บินเพราะว่าแชมป์เก่าก็เลยลอยอยู่นะคะ เดี๋ยวจะตัดปีกค่ะ แล้วก็เอามงกุฎกลับมาใส่เองค่ะ
อ๋อไม่คิดจะแบ่งให้พี่มาช่าเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
คือส่วนใหญ่แล้วพี่ชาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ คือต้องดูว่า ชีวิตมันก็เป็นเรื่องของจังหวะใช่ไหมคะ ถ้าเราเข้าไปไม่ถูกจังหวะมันก็ไม่รู้จะเข้าไปทำไม
อันนี้ถือว่าจังหวะถูกแล้ว
ไม่หมายถึงหลายๆอย่างเราต้องคอยสังเกตบ้าง ไม่ใช่แบบว่าสักแต่ว่าเข้าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เด็ดทุกคน ต้องบอกว่าทันทีที่มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการก็มีกระแสในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเลยนะครับ ถึง mentor ทั้ง 3 คนมีการแบ่งทีมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนึ่งใน Twitter ครับบอกทวิตไว้ว่าบอกเทคนิคว่าถ้าตัวเองเป็นพี่มาช่าเนี่ยนะครับเวลาเลือกเด็กเข้าทีมจะหลอกว่าเดี๋ยวจะเอาน้องกายลูกชายของพี่เนี่ยมากองบ่อยๆ งานนี้ผมก็เลยไปบอกพี่มาช่ามีคนแนะนำอย่างนี้พี่มาช่าว่ายังไงเดี๋ยวไปดูหน้าตาพี่มาช่ากัน และสังเกตดีๆ ดูกิริยาท่าทางของ mentor ทั้งสองคนกันด้วยนะครับ
ค่ะ
น่าจะเอาน้องกายไปกองเหรอครับ
เหรอเอามาสิ
เหรอเอามาสิ
ในเน็ตเขาแซวกัน
พามาสิเดี๋ยวเราดูแลให้
ตามคำแนะนำของแฟนๆ
บางทีน้องเขาก็อาจจะต้องมีชีวิตส่วนตัวเขาบ้างนะเขาโตแล้วเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ไม่น้องแล้ว
อ๋อ
เป็นหนุ่มแล้ว
คุณแม่กำลังจะบอกอะไร
ไม่ได้บอกอะไรหรอกแค่พูดว่าเขาไม่น้อง
มีแฟนหรือยังไม่มีแฟนก็ให้เขามาแถวกองถ่ายก็ได้
แล้ว มาหาใครอ่ะ
เกดไม่สัตว์แต่งงาน เด็กๆน้องๆไงน้องๆน้องๆอะไรคิดถึงตัวเองทันทีเลย
เราก็ต้องคิดถึง
ก็ถามบีก่อนว่าทำเมื่อไหร่จะมีล่ะ
ให้เขาแต่งเหอะ
ก็ใช่ไง
พี่ชอบพาน้องกายมาได้นะคะ เดี๋ยวบีแนะนำได้
นี่โดนเดี๋ยวแยกสัมภาษณ์โดนแล้วนะโดนแล้ว
ได้ข่าวว่ามีแฟนแล้วนะน้ำทิพย์
ได้ข่าวว่ามีแฟนแล้วนะน้ำทิพย์โอ้ย
นะครับ
น้องกายก็